やれやれだぜ。
สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งกับเกม Genshin Impact นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ quest แผ่นหินที่เสียหายนะครับ ทั้ง 8 อัน ย้ำนะครับ ทั้ง 8 อัน ที่เราจะเก็บได้ใน map เนี่ยจะมีทั้งหมด 7 อันนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นอันที่ได้รับจากคนที่ชื่อว่ายาเบะนะครับ ยาเบะ น่าจะอ่านว่ายาเบะจริงๆนะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน คนคนนี้เขาจะมีแผ่นหินอยู่อีกอันนึง ซึ่งเป็นอันสุดท้ายนะครับ ทีนี้อ่ะผมจะมาบอกแล้วกันว่าจุดไหนมั่งที่มีแผ่นหินนะครับก็ไปดูกันเลย จุดนี้จุดแรกนะครับ จะมีอยู่ทั้งหมด 2 อัน ส่วนวิธีการเข้าไปข้างในเราก็ต้องแก้ puzzle ก่อนนะครับ มีทั้งหมด2 puzzle ก็ไปลองแก้กันดูนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมเก็บไปแล้วอันนึง แต่อีกอันนึงเนี่ยลืมเก็บอยู่ตรงกลางนะครับ อีกอันนึงเนี่ยมันจะอยู่ตรงแถวๆน้ำนั่นแหละ ลองเดินเดินวนหาดูอยู่ในตรงนั้นเลยนะครับ ส่วนจุดที่2นะครับ จุดนี้จะมีอยู่ทั้งหมด3อันนะครับ สำหรับในจุดนี้ก็จะมีแผ่นหินที่เสียหายทั้งหมด3แผ่นนะครับ ก็เดินวนดูในนั้นเลย รู้สึกว่าจะมีชั้นล่าง2แผ่น แล้วก็ชั้นบน1แผ่นนะครับ สำหรับในจุดสุดท้ายนะครับ เราก็จะมีทั้งหมดอยู่2อัน ก็ ทำตามผมได้เลย ไปตรงจุดนี้ได้เลยนะครับ
よっ。さて。よっ。
สำหรับจุดสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นจุด2จุดนี้ที่ผมเดินไปให้ดูนะครับ พอเรารวบรวมทั้ง7อันครบแล้วก็ไปคุยกับยาเบะนะครับ ก็เป็น quest โลกของ Enkanomiya ในกิจกรรมนี้นะครับ quest โลกเพียง quest เดียวณตอนนี้นะครับ ก็ไปคุยกับเขา และเขาจะให้แผ่นหินอันสุดท้ายมา และก็ quest ก็จะนำทางเราไปยังจุดที่ต้องไปต่อนะครับ ใน quest ก็จะมี puzzle นะครับ ให้เราเรียงแผ่นหินเป็นรูปขึ้นมา ก็เดี๋ยวผมจะทำวิธีการเรียงให้ดูนะครับ ก็ลองไปปรับใช้กันดู ก็เดี๋ยวจะแคปรูปไว้ให้ด้วยว่ารูปแผ่นหินที่จะเรียงมันจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ
参る。
A few moments later.
拙者と故郷のつながりは、もうこの刀のみでござる。
อ่ะ นี่คือรูปของแผ่นหินที่เราต้องเรียงให้มันเป็นรูปภาพนะครับ คือรูปแบบนี้
それ。しっ。行こう。しっ。はっ。
律令直。
もみちばを。
みんながそばにいてくれるわ。絆。
イカズチの何か面白いものはあったか？
พอจบ quest แล้วเราก็จะได้รับ gem ทั้งหมด 40 gem นะครับ เป็นการจบ quest โลก quest นี้ โดย quest โลก quest นี้มีชื่อว่า สมบัติลับของ Bunkoku นะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมหน่อย จะเป็นกำลังใจให้ผมเป็นอย่างมาก ก็เจอกันคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย